พ่อควาย
พ่อควาย
สวยๆเลย
สวย
เท่าไหร่คะ
45,000
45อ่ะสวยๆเลย เป็นพ่อควายนะพ่อควายสวยๆเลยนะ เนี่ยสวยๆเลย สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย สูงเท่าไหร่คะ135ได้ไหม135ได้ไหม ได้นะโอ้โหเสียงพร้อมกันเยอะเลย135เราดูด้วยตาเปล่ามันสูงประมาณ135นะเนี่ยตัวเนี้ยแต่มันสวยดีนะเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วผู้ใหญ่ ปีนะประมาณ5 ปีเลยเนี่ยสวยๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
ฝนตกครับ คุณบัดดี้แดนพิษณุโลกฝนตกไหมเจ๊ตกเลยค่ะเนี่ยตอนนี้กลางร่มอยู่เลยเนี่ยกลางร่มฝนตกเลยนะฝนตก